สนับสนุนโดย a c t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดี
มาช้าจริงเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้ อ้าวไทย
อะไร
ทำไมแกมาช้าจังอะ
เพราะว่ามันมาไม่เร็วอ่ะ
ไม่ฉันถามแกว่าตัวแกทำไมมาช้า
โอ้ยก็มัวไปโยนหัวโยนก้อยอยู่นะเซ
อ้าวแล้วไปโยนมันทำไม
เอาถ้ามันออกหัวฉันก็จะไปตกปลากับแก แต่ว่าถ้ามันออกก้อยฉันก็จะไปวัด
แล้วทำไมมันนานจัง
เอาก็โยนไปตั้ง40กว่าครั้งแล้วกว่าจะออกหัวนี่ตั้งนาน นี่แล้วเราจะไปตกปลากันนายรู้เรื่องปลาบ้างไหม
เอาชัวร์เลย
อ่ะในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงไหม
จริง
โอ้ยไม่จริงอะ
อ้าวทำไม
น้ำในลูกมะพร้าวไม่เห็นมีปลาสักตัวนึง
ขอถามแกมั่ง ปลาอะไร2 โล 30
เอาปลาลดราคา
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปลาโลละ15 บาท
ปลาอะไรที่ผู้หญิงกลัว
ปลาอะไรผู้หญิงกลัว ปลาฉลาม
ผิด
ปลาอะไร
ปลาไป30กว่ายังหาผัวไม่ได้เลย
ไปเพื่อนรักเราไปตกปลากันดีกว่า
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาขมเม็ดตราใบหอแก้ร้อนในกระหายน้ำ คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 ยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา โทรซิลยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอบรรเทาอาการจอเข็บเอ้ยเจ็บคอโทรซิล
นี่คงเปลี่ยนใจแล้วไปคบกับไอเด็กช่างกลหน้าแก่พวกนั้นแหละ
ไม่ใช่ทั้งสองอย่างนั่นแหละ
แล้วตีตัวห่างทำไมอะ
ก็ครูเราอ่ะบอกว่า วัยเรียนอ่ะไม่ควรที่จะริมีรัก
ใช่ ใช่แล้ว
ถ้าจะรออ่ะก็ต้องเรียนจบซะก่อน เรียนจบมัธยมเรียนจบมหาลัย
ใช่แล้วแล้วก็ต้องเรียนให้จบปริญญาตรีเอกโทจัตวา
เฮ้ย มันมีจัตวาที่ไหนอะมันมีแค่ตีโทเอกแค่นั้นแหละยายหนูเล็ก
คุณพ่อบอกว่าจะส่งให้เรียนจบจัตวา
โถ่ ปัญญาอ่อนแล้วนี่ พวกเธอรู้ไหม เรียนไปก็ปวดหัวมีผัวดีกว่า
ว้าย ไม่เอาหรอก
เรียนกว่าจะจบปริญญาโทตั้งหลายปีแต่ถ้าน้องไปเรียนอยู่กับพี่นะ3 เดือนจบปริญญาโท
โทอะไร
โทท้องท้องโต
ลุงแต่ยังไงอ่ะพวกเราก็ไม่ยอมมีแฟนหรอกให้เรียนจบก่อน
ใช่
โอ้ยต้องรอนานขนาดนั้นนะรอจนพวกเธอเรียนจบอะ แฟนพี่ก็มีเป็นโหลๆแล้วไม่รอหรอก
ไม่รู้แหละ
นี่แสดงว่าเป็นคนไม่จริงใจแล้วแค่10 ปี20 ปีเราไม่ได้เหรอ
รอขนาดนั้นนะเราว่าฉุดไปเลยดีกว่า
ฉุดเลยไหม เอางั้นก็ดิฉุดเลยไปต้องกินไปอยู่กับพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเร็ว
ปล่อยทัศวรรณเสรีวงศ์ของฉันมาซะ
อ้าวโธ่ นึกว่าใครที่แท้ก็ไอ้พวกนักเรียนหน้าแก่นี่เอง
หุบปากนะเว้ย
ยังไม่เข็ดเหรอนี่เดี๋ยวใช่ใช่
อะไร นี่อะไร
เอาปืนฉันนะปืนเอามา เอาปืนลิงน้อยมา
ให้ไปทำไมเรา
ไม่รู้ก็เปิดโชว์ยังหยิบไปเลยอ่ะ
เอาปืนมาดิ
โอ้ยปัญญาอ่อนเอาไป จะทำไม
ก็ยิงพวกแกไงไม่กลัวไงนี่ปืน
เรานึกว่าแกมีปืนคนเดียวเหรอฮะ
นี่
เอาออกมา
แกแค่กระบอกเดียว
นี่เว้ย12 มม
เฮ้ย
11
อะไร เฮ้ยของเราของปลอมอ่ะแล้วดูของมันเหมือนจะเป็นของจริงเลยนะเว้ย
เฮ้ย
เป็นนก
แล้วว่านะ ของมันน่ะอาจจะเป็นของปลอมก็ได้ ใจดีสู้เสือเขาไว้ดิ
คุยอีกนานไหม
เฮ้ย มันแบบอะไรเฮ้ย พวกแกอย่าเอาปืนเด็กเล่นปืนอารมณ์มาขู่พวกฉันเลย
ใช่
ใครจะตายคนแรกใคร
ใครอะใครเหรอ
ใคร
ฮะ
จัดเลย
ใคร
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 เฮ้ย อะไรวะ
อะไรวะไม่นะ
ไอ้คิงโดนยิงไอ้คิงโดนยิงช่วยด้วยไอ้คิงโดนยิง
ลิงโดนยิงแล้ว
แจ็คไอ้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 ฆ่าคนตาย แจ็คเพื่อนรัก ตัวใครตัวมันด้วย
แจ็คดูแลตัวเองดีๆนะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ครูครับ ผมฆ่าคนตาย ผมยังไม่อยากติดคุกถ้าผมติดคุกไปใครจะดูแลแม่ผมล่ะครับ
ลูกคนเจ็บหายไปไหนอะแจ๊ค
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวนะ ผมได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันที่นี่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนยิงครับ
คือ ฉันเป็นคนยิงเองค่ะคุณตำรวจจับฉันไปเลยค่ะไปโรงพักเลยค่ะคุณตำรวจ
ทำไมครูทำอย่างนี้ครับ
แจ็ค เธอต้องดูแลแม่ เธอต้องมีอนาคตต่อไป อย่าไปมีอนาคตในคุกเลย ครูมันตัวคนเดียว ครูเสียสละเอง ไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ทางนั้นผมขอเชิญตัวคุณไปให้การในโรงพักนะครับ
ค่ะ
ขอของกลางให้ผมก่อนครับ
ไปเลยค่ะ
เชิญครับ
ครูครับ ครูครับ
ไม่น่าเลย หน้าตาก็ยังเด็กอยู่เลยแท้ คุณครูติดบุหรี่หรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
ติดเหล้าหรือเปล่าครับ
ไม่นี่คะ
บุหรี่ก็ไม่ติดเหล้าก็ไม่ติดนึกยังไงถึงมาติดคุก ผมว่าทางที่ดีนะครับคุณครูออกมาก่อนนะครับ ผมรู้นะครับว่ามีเหตุยิงกันแต่ก็ไม่เห็นมีเจ้าทุกข์มาร้องทุกข์เลยสักคน ผมไม่ทราบว่าคุณครูอยากจะติดคุกไปทำไมครับ
แต่ว่า ฉันเป็นคนยิงจริงๆนะคะแล้วฉันก็คิดว่าคู่กรณีนั้นก็คงตายด้วยอ่ะ จับฉันไว้ดีแล้วค่ะถ้าฉันหนีไปจะหาว่าฉันไม่เตือนนะคะ ฉันนี่แหละค่ะเป็นคนยิง ไม่ใช่แกะไม่ใช่แพะที่ไหน
ไม่ใช่แพะไม่ใช่แกะครับคุณครู แหมคุณครูนี่เป็นญาติกับตลกหรือเปล่าครับ
คุณดวงใจครับ
ตำรวจครับ มาเร็วพวกเราช่วยกัน
มาเร็ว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  คุณตำรวจครับ คุณครูดวงใจอยู่ไหนครับ
ใช่ครับครูผมอยู่ไหนครับ
บอกเลยครับอยู่ไหนครับ
ได้ยินไหมครูผมอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
เฮ้ย เอ้า ตายแล้วคุณตำรวจคะครูไปอยู่ในกรงแบบนี้พวกเราสามารถให้อาหารได้ไหมคะ
คุณครูนะคุณไม่ใช่หมีแพนด้า
ไปเลย
ทุกคนไม่เป็นไรนะไม่ต้องมาช่วย ฉันเป็นคนผิดฉันเป็นคนทำจับฉันไว้นะคะ
ไม่จริงครับผมต่างหากที่เป็นคนยิง
แจ็คไม่ได้ยิงผมเป็นคนยิงเองครับ
ไม่ใช่จริงๆแล้วผมยิง
โอ้ยไม่ใช่ลูกฉันยิงเองค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่คุณ ผมยิงต่างหากครับ
ผมนี่ครับผมเป็นคนยิง
โอ้ ถ้ายิงกันหมดขนาดนี้ฉันมากับเขาฉันก็คงยิงด้วยล่ะค่ะ
ยิงครับ
เอาให้แน่ๆคุณบอกไปเลยสิ
ฉันเป็นคนยิงต่างหากค่ะ
ไม่พอแล้วคุณต้องยืนยันไปอีก
ยิงคนเดียวเหรอ
หรือไม่ให้ฉันพาไอ้กุ้งมาด้วยไหมคะไอ้กุ้ง
ไอ้กุ้งทำไม
ไอ้กุ้งยิง
กุ้งยิง คุณตำรวจครับ
ไงครับ
จับมันไปขังเลยครับ
ทำไมครับ
ผมเกลียดกุ้งยิง
โอ้ เอานะครับสรุปง่ายๆนะครับทุกคนฟังผมนะครับฟังผมคือสรุปง่ายๆว่าผมนี่แหละเป็นคนยิง คือผมนี่แหละเป็นคนจับคนยิงมาครับ
จับผิดคนแล้วล่ะครับ ปะโถผมนี่แหละครับเป็นคนยิงเองนะครับผม
ฉันยิงค่ะ
ฉันยิง
เอาแล้วครับเอาอย่างนี้นะครับถ้าใครเป็นคนยิงจะต้องรู้ว่ายิงกี่นัด
ผมรู้ดีครับเพราะผมเป็นคนยิงผมรู้ดีว่ากี่นัด
กี่นัด
คนที่ยิงกี่นัด
มันก็คือ ไอ้ตลาดครับ
ตลาดอะไร
ตลาดนัด
ไหน
มุกอะไรเล่นมุก
เล่นถูกหรือเปล่า
อ้าวทำไม
ถามบอกกี่นัดกี่นัดผมไม่รู้ต้องบอกว่าแต่ที่แน่ๆผมรู้คือตลาด
ตลาดอะไร
ตลาดนัดต้องอย่างนี้
อ๋อ เอาใหม่เที่ยว
ผมเป็นคนยิงผมรู้ครับว่ากี่นัด
กี่นัด
กี่นัดก็ไม่รู้หรอกแต่ที่รู้ๆก็คือไอ้ตลาด
ตลาดอะไร
ตลาดสดทุย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเหมาะสำหรับร้านนวดและสปาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ติ่มซำเจดดากอนอร่อยมีระดับตำรับจักรพรรดิ เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
นี่จริงๆแล้วผมเป็นคนยิงหนึ่งนัด
เฮ้ยไม่ใช่ครับผมเป็นคนยิง2 นัด
ไม่ยิง3 นัด
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ4 นัด
ไม่ใช่4 นัดครับ5 นัดครับ
เฮ้ย5ที่ไหนแล้ว6 นัด
คุณ เอาสิ คุณกี่นัด
ฉันไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดยังไงล่ะผม6 นัดแล้ว
ไม่หมายถึงว่ามุกเนี้ยฉันไม่ได้นัด
ไม่มีมุกได้ไงใส่มาเต็มคอเนี่ยมุกไม่มีได้ไง
ถ้าเกิดคุณ6 นัดฉันก็ต้อง7 นัดล่ะค่ะ
เฮ้ย7 นัด
เอาครับหยุดครับ
อะไร
บอกง่ายๆแล้วสรุปว่าผมเนี่ยเป็นคนนัดครับ
อะไร
ไม่ใช่ครับพวกคุณอยากจะติดคุกกันนะใช่ไหมเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าผมเป็นคนยิงจับพวกผมมาเข้าคุกไปเลยสิครับ
จับเลยค่ะจับเลย
อยากติดคุก
ไม่ใช่
มือผมนี่ยิงเอง
อยากติดคุกกัน
ก็ใช่สิ
เชิญเลยประตูคุกไม่ได้หรอ
ประตูคุกไม่ได้ ประตูคุกเปิดแล้ว
เดี๋ยวคุณนาย
อะไร
อย่าเพิ่งรีบเข้าครับคุณนายเนี่ยไปซื้อน้ำกับข้าวโพดมาก่อนนะ
โอเคได้
ไม่ใช่โรงหนัง
แหมไม่ได้ดูสอง
คุณนายมาคุณนายมา
ออกมาเถอะคือฉันเป็นคนทำเองอ่ะคุณตำรวจปล่อยพวกเขาเถอะค่ะ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
อย่าไปเชื่อครับ
ครูครับ ครูไม่ได้เป็นคนยิงหรอกครับจริงๆแล้วผมมาเป็นคนยิง ครูครับผมฝากดูแลแม่ผมด้วยนะครับ
ไม่ได้นะแจ๊ค เธอยังมีอนาคตมีแม่ที่ต้องดูแล ครูยอมรับเองแจ๊ค ฉันเป็นคนยิงค่ะคุณตำรวจ จริงๆนะคะ
เอาละครับเอาละครับพวกคุณผมว่าพวกคุณออกมาก่อนนะครับทำไมถึงอยากติดคุกนักหนาเนี่ยฮะ
ออกได้ไงเรา
ออกได้ยังไงก็คุณจะขัดจับครูดวงใจเนี่ยยังไงวันนี้ผมก็ไม่ออกมาจากที่นี่
ใช่
เพราะเช่นนั้นคุณตำรวจ คุณต้องล็อกกรงขังให้ดีไม่งั้นจะผมหนีนะถ้าคุณไม่ล็อก ผมจะฟ้องคุณ ฟ้องเนี่ย
คุณให้ผมล็อกใช่คุณท้าผม
ท้าคุณนั่นแหละ
คุณพูดเองนะ
ใช่ล็อกเลย
เอาเลย
แน่จริงล็อกเลย
ล็อกเลย
ให้แน่นด้วยให้แน่น
ล็อกให้ดีนะยายผมหนีได้
เอาแล้วครับ
ครับ
เรียบร้อยล็อกแล้ว
จ้ะ เฮ้ย ใครกดออด
โทรศัพท์
เครื่องไหน
ฮัลโหลครับ ครับ เหรอครับ ครับผมครับ ครับผม
เป็นยา
ฮัลโหลครับ เหรอครับ ครับผมได้ครับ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 โอเคครับ
มีอะไรครับจ่า
คือว่าจากผลการตรวจลายนิ้วมือกับอาวุธปืน
ค่ะ
ผลปรากฏว่าลายนิ้วมือบนปืนคือลายนิ้วมือของคุณดวงใจครับ แล้วก็ตอนนี้นะเราได้เจอตัวเจ้าทุกข์แล้วครับ เขานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
เฮ้ยแล้วเขาโดน
เป็นไงบ้างอะ
เขาไม่ได้โดนยิงครับสาเหตุที่เขาสลบไปวันนั้นเพราะเขาเป็นโรคหัวใจครับ ตกใจช็อกครับ
เอ้าแล้วปืนไม่โดนเหรอ
ปืนก็ไม่ใช่ปืนจริงครับมันเป็นเพียงปืนแก๊ปครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปืนแก๊ปเหรอ
ไอ้ก้อง
ไอ้บุตก้ามึงหลอกกูซะแล้ว มันหลอกขายปืนฉันมันบอกปืนเถื่อนขายมา 7,000
เอามันเป็นปืนแก๊ปเหรอครับ
ปืนแก๊ปครับผม
อ้าว
สรุปว่าไม่มีการยิงกันแล้วก็ไม่มีใครโดนยิงไม่มีเจ้าทุกข์แล้วก็ไม่มีใครต้องติดคุกครับผม
ดีครับ
แต่ว่าพวกคุณก็ต้องเสียค่าปรับนะครับเรื่องทะเลาะวิวาทกับใช้สิ่งเทียมอาวุธปืนครับ
โอ้ยประกันตัวด้วยเหรอครับ
โอ้แหมไม่ต้องห่วงทุกคนไม่ต้องห่วงนะไอ้เรื่องเสียค่าปรับค่าประกันเนี่ย
เอาเลยเจ๊
แม่
ต้องเดี๋ยวแม่จัดการเอง
แม่เคลียร์เลยครับแม่
นี่คุณตำรวจคะ
ครับผม
ดิฉันมีหลักทรัพย์ค่ะนี่ อันนี้นะคะเป็นที่ดินใจกลางเยาวราชเลยค่ะเอาไป
กี่ไร่ครับ
8 หุน
คุณเก็บไปเลี้ยงจิ้งจกนะครับแกวดหุน
ทำไมคะหลักทรัพย์ดิฉันไม่พอเหรอคะหรือคุณจะเอาหลักสี่ด้วย
เอาให้หลักทรัพย์
รถติดจะมาเลยแม่
อ่ะเอางี้ ถ้าหลักทรัพย์ที่ดินฉันใช้ไม่ได้ฉันมีเงินสด ฉันเพิ่งไปเบิกมาสดๆจากแบงค์ทุกแบงค์ที่ฉันมีและทุกบัญชีด้วยฉันปิดบัญชีเลยนี่ เอาไปเลย
เท่าไหร่ครับ
300
300 ล้าน
300 บาท
โอ้คุณนายเล่นอะไรเนี่ย
นี่คดีฆ่ากันนะไม่ใช่คดีไพ่ตองนะแม่ อะไรเนี่ยแม่บ้า
300 บาทเก็บไว้ซื้อข้าวเลี้ยงกันนะครับ
เอางี้คุณตำรวจครับ
ผม
ได้มันสรุปเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตกลงก็มีแค่ประกันตัวแค่นั้นเองทะเลาะวิวาทกับใช้อาวุธปืนปลอม
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คุณตำรวจก็ปล่อยพวกเราออกไปเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะปล่อยทุกคนยกเว้นครูประจักษ์ไม่ต้องออกไปแล้วกัน
ทำไม
ทำไมล่ะครับ
ถ้าเกิดคุณมีผัวเนี่ยระหว่างให้ผัวติดคุกกับผัวติดยิงฉันให้ผัวติดคุกดีกว่าค่ะ
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับที่คุณครูเสียสละรับแทนผมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ครูอะทำได้ทุกอย่างนะ เพื่อให้ลูกศิษย์ของครูอะมีอนาคตที่ดี แล้วครูอะก็ยินดีทำเสมอนะแจ๊ค เพื่อให้ลูกศิษย์ของครูเนี่ยมีอนาคตที่สดใสและเป็นคนดีได้
ขายไอติมเถื่อน
ผมสัญญาครับต่อไปนี้ผมจะเป็นคนดีผมจะตั้งใจเรียนแล้วผมจะไม่เกเรครับ
ดีจ้ะ
ดีมากเลยแจ็ค จ้าปล่อยพวกผมได้แล้วจ้า
จะเปิดนาทีเนี่ย
ปล่อยสิ
หาอะไรล่ะคะ
คือว่าผมคงปล่อยพวกคุณตอนนี้ไม่ได้หรอกครับ
ทำไมเล่า
นี่คดีมันจบสิ้นแล้วก็ปล่อยเลยครับปล่อย
คือผมจะบอกพวกคุณจริงๆว่าตอนนี้ผมทำกุญแจหายครับ
ตำรวจนี่กุญแจหายเหรอคะ
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกโทรเข้าสิกุญแจสั่นตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นแหละ
โทรเข้ากุญแจ
โทรเข้ากุญแจ
กุญแจนะครับไม่ใช่มือถือ
ต่อยตรงแว่นเลยครับต่อยตรงแว่นเลยครับ
แม่ครับนี่คุณไปตามช่างมาเลยช่างกุญแจค่ะ
ช่างกุญแจช่างกุญแจไม่อยู่ครับ
เขากุญแจไขไม่ได้คุณไปเอาเทียนมาสิ
เอาเทียนมาทำไมครับ
เทียนไขไง
เอ้า นี่สรุปกุญแจก็ไม่มี
ไม่มีครับ
อะไรก็ไม่มีไขแล้วพวกผมจะออกไปได้ยังไงล่ะครับคุณตำรวจ
คุณตำรวจนะ
ยังไงเนี่ย
ยังไงเจอไหมครับ
พอดีวันนี้เป็นวันศุกร์เลยนะครับพวกคุณคงนอนถึงวันจันทร์นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยบอกไปบอกไป ไม่เอาไม่เอา